ขออนุญาตครับผม บินครับ
โห ผ่อนได้ไหม
ไม่ได้
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนได้ไหม
ไม่ได้ ใช่
ขอขอผ่อน
ไม่ได้ครับ ได้ครับผม
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนได้ไหม
ได้ครับผม
แค่โทรสั่งทุกอย่าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกกับบัตรเครดิตกรุงศรี First Choice Visa Platinum
ขอบคุณนะครับพี่สำหรับเงินประกันสุขภาพ
ขอส่วนลดหน่อยดิ
ฟิตมาก
โอ้ ลดไป
ลดมากประกันตามฟิตประกันสุขภาพจากสินมั่นคง หนึ่งห้าเก้าหก
หายไปไหนมาหลายวัน
ก็ไปทำงาน แล้วก็ไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่น มีลูกนี่น้องจอย เจอบนรถทัวร์ได้เบอร์โทรมาด้วย น่ารัก นี่น้องส้มสวยชอบ เนี่ยเบอร์น้องออย นี่ของน้องตุ๊ก น้องเก๋ลิปสีแดง นี่ก้าวเพื่อนคนนี้พี่รัก ผู้ชาย พี่มีซีดีด้วย
มี
ไปดู
ผู้ชายจะมาบอกแบบนี้ ยืดอกพกถุง
โอ้ยของมันได้ยัง
ถามทุกร้านแล้วตั้งแต่อดีตยาอนาคตเหลือร้านนี้ร้านเดียวเนี่ย
แล้วมันจะมีไหมเนี่ย
จะไปรู้เหรอก็จะเอาของตั้งเยอะแยะเนี่ยเอาอะไร
เหล็กหมื่นตันปูนหมื่นตันน่ะมีไหม
มี
มีเหรอ
แล้วแล้วเฟอร์นิเจอร์
ครบ
ราคา
ถูก
ครบถูกดีที่ดูโฮมหนึ่งเจ็ดสี่หก
มีบริการส่งข้ามมิติไหม
มิติ
เราส่งทั่วไทยพี่
ข้ามมิติไหม มีไหม
กลับบ้าน
เกมเพียบเลย เอาเนี่ย
นี่ซื้อให้ใครครับ
ให้ลูก
กี่ขวบแล้วครับ
ห้า
อีกเจ็ดปีพี่ค่อยมารับนะครับ
ยังไง
สิบสองปีเป็นอายุที่เหมาะสมในการเล่นแท็บเล็ตครับ และช่วงที่เขายังเล็กอยู่ ผมอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับพี่ ได้รู้จักความอบอุ่น ความรัก ก่อนที่เขาจะกลายเป็นหุ่นยนต์ ครับ
รอหน่อย
Advice มีแต่คำแนะนำที่ดีให้คุณ
กล้องวงจรปิดขายไง
ทั้งชุดนี้ก็ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
ถูกถูกไม่มีเหรอ
มีครับ หกสิบ บาท
ทั้งชุดเหรอ
ทั้งชุดเลยครับ
มีอะไรมั่ง
มีปลาดุกสะเดา น้ำปลาหวานครับ
เพื่อนเล่นเหรอ ฮะ
คือพี่เอาทั้งชุดเนี้ย ไปให้เพื่อนบ้านพี่ ผูกมิตรกับเขา กินข้าวเขา พี่ดูแลเขา และเขาก็จะดูแลพี่ เพราะเพื่อนบ้าน คือกล้องวงจรปิดที่ดีที่สุดครับผม
ลึก
Advice มีแต่คำแนะนำที่ดีให้คุณ
คุณยังไม่ลืมความท้าทายครั้งแรกในชีวิตทำงานใช่ไหม
Okay, let's talk about the next year plan of our magazine.
Donc on est là pour parler de la nouvelle collection printemps-été. Mm. Je trouve ça pas mal, mais il faudra peut-être revoir un peu des couleurs.
อ่าจดเลย ใช่ใช่ เตี้ยง
For next year we gonna save this.
อันนี้แหละ อันนี้
Je pense que si on suit le monsieur,
Voulez-vous vous I don't know.
เมื่อการฟังของคุณเริ่มสับสน ตาเม่อลอย มึนงง น้ำลายไหลไร้การควบคุม ฟังไม่ได้สับ คิดไม่ออก สมองหยุดทำงาน
ดีนะกาบ้า
ดีน่ากาบ้า ความเหนื่อยขยะแถมเราฉลาดล้ำโลก
ฉลาดชิบ มาก
น้ำไหลฟ้าดัก
ดีน่ากาบ้า
ปัญหาเรื่องบ้านมีมานานแล้ว
ลืมซ้ำ
น้ำซึม ใช้ จระเข้เฟกชิว น้ำรั่ว ใช้จระเข้ปลักอุดรูรั่วได้ขณะน้ำไหล
มวยใส
ไม่สวย ใช้สีจระเข้คัลเลอร์ซีเมนต์
เปลี่ยนกระเบื้อง
เปลี่ยนกระเบื้อง ใช้จระเข้ทองกาวซีเมนต์ปูทับได้เลย
ป้องกันราดำ
ป้องกันราดำใช้จระเข้พรีเมียมพลัส
พื้นลื่น
พื้นลื่นใช้จระเข้กันพื้นลื่น ขี้บ่นใช้จระเข้กันขี้บ่น นวัตกรรมก่อสร้างความสุขจระเข้มาตรฐานอเมริกา